อ่ะคันต่อไปครับ คันต่อไป วันนี้ นะครับ ส่งงานต่ออีกคันครับ นะครับคืนนี้สองคันคันแรกเราส่งงานไปแล้วกับ City นะครับ เอ เอส ซี Turbo คันต่อไปเป็น Accord จี แปด นะครับ Accord จี แปด เครื่องเดิม เซตโบ เอ เอส ซี เหมือนกันโอ้โหไม่รู้เครื่องวิ่งมากี่โลแล้วนะ นะ นะครับ นะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันสักครู่ ไปดูงานก่อนว่าสวยไหมไป สัญลักษณ์แบบนี้นะครับรู้เลยว่า ผ่านมาจาก ที่นี่แน่นอนนะครับ งานเรียบร้อยเรียบร้อยไม่มีรอยเชื่อมนะครับผมทำงานแบบไม่มีรอยเชื่อมนะครับ นะครับข้อดีก็ลองไปศึกษาดูครับว่าท่ออินเตอร์ ที่ไม่มีรอยเชื่อมมันดียังไงนะครับ ลองไปศึกษาดูไม่ได้ใช้ข้อต่อต่างๆแล้วก็ไม่มีรอยเชื่อมนะครับ เชื่อมน้อยที่สุดหักน้อยที่สุดนะครับ เดี๋ยวไปลองกัน ว่ารถคันใหญ่ๆล้อบึ้มๆอย่างนี้นะฮะจะวิ่งยังไง ไป ดูซิว่ามันจะเปลี่ยน feel โอ้โหนุ่มจริง จะเปลี่ยน feel ไปได้สักแค่ไหนนะครับ โอ้โหวิ่งแสนอีกแล้วเจอรถวิ่งแสนโลอีกแล้วโอ้ โหดอีกแล้ว แอร์ก็หนาวเหลือเกินพอคุณเอ้ย ปุ่มเยอะเกินเบาแอร์ไงวะเนี่ย ไม่คุ้นเลย กับรถปุ่มเยอะๆ ไม่เอาปิดเอาแค่เบาอะเบาตรงไหนวะ เชี่ยเบาแอร์ตรงไหนวะนี่นี่นี่ โอเค ไปลองกัน โอ้ของอะไรเต็มหลังรถเลย โอ้โหเหี้ย ทำไมล้อมันแกว่งๆงี้วะ เฮ้ยล้อมันไม่ล้อมันแกว่งเงี้ย ขับได้ไหมเนี่ย ล้อมันดุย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 เนี่ยรถถุงลมไหมเนี่ย ล้อโตเทอร์โบช่วยได้ แต่รถมันแปลกๆมากเลยอ่ะ โอ้ช่วงล่างไม่ firm เลยอ่ะ เสียวว่ะไม่กล้าขับว่ะ ช่วงล่างไม่ firm นะครับคันนี้ ช่วงล่างไม่ firm เลยอะ ไป โอ้โห โอ้โห สองร้อยโคตรเร็วอ่ะ โอ้แต่รถเสียวอ่ะ โอ้ยรถร่อนมากเลยอ่ะผมขอยกนะ รถไม่เอาถนนเลยคันนี้ ช่วงล่างอะไรอยู่เนี่ย มันนุ่มย้องแยงย้วยอย่างเงี้ย ช่วงล่างอะไรอ่ะเดิมเหรอ โอ้ไม่ไหวอะเสียว อ่ะเจ้าของไม่ขับเองแล้วกันผมมั่นใจว่าสองร้อยห้าสิบต้องมีนะครับคันนี้ แต่มันเสียวเว้ย ช่วงล่างน่ากลัวมากครับ ช่วงล่างน่ากลัวมาก ไหนดูดิเขาสั่งทำช่วงล่างปะวะ อืม น่ากลัว แล้วม้าเยอะด้วยคันนี้อ่ะดูแรงม้ากันก่อน นะครับคันนี้ฮะแรงม้า สองร้อยห้าสิบเอ็ดแรงม้า torque เกือบสามร้อยนะครับ นะครับ เสียว ไม่ไหวช่วงล่างน่ากลัวจริง เดี๋ยวผมลองศูนย์ถึงสองร้อยให้ดูอีกสักรอบนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมลองศูนย์ถึงสองร้อยดูอีกรอบดีไหม สองร้อยกว่าไปแล้วไม่ไหวจริงน่ากลัว เสียว อ่าผมถือว่าผมการันตีแล้วกันนะครับสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมีแน่นอนนะครับคันนี้ แต่ว่าลูกค้าไปลองเองนะ นะครับช่วงล่างน่ากลัวจริงๆนะครับ ช่วงล่างน่ากลัวจริงๆครับ นะครับเดี๋ยวผมลองออกตัวให้ดูใหม่แป๊บหนึ่งขอโล่งๆแป๊บหนึ่ง จะแซงก็แซงไปครับพี่เร็วๆครับ เนี่ย ช่วงล่างอะไรครับมันไม่ใช่ปรับมันนุ่มไปแต่มันมันมันเหมือนไม่เท่ากันเลยมันนิ่มมันนิ่มแบบ นิ่มขับไม่ได้อ่ะ ขับไม่ได้นะกลัวมาก เจ้าของไป ลองเองเนาะ เสียว นะครับผมไม่ไหวจริงๆ คันไหนที่พอฝืนไหวผมก็จะฝืนลองให้นะครับ แต่ว่าคันไหนที่ไม่ไหวผม ผมโอ้โหย้วยโคตรโคตรอ่ะ ทั้งย้วยแล้วก็ แล้วก็แกว่งด้วยนะครับ แกว่งน้องแนงน้องแนงพวงมาลัยไม่เอาถนนเลยครับ ไปตั้งศูนย์ด้วยนะมันไม่ใช่แค่นิ่มอย่างเดียวนะ มัน มันไม่ได้จริงๆอ่ะมันเหมือนผมว่าโช้คเดิมยัง firm กว่านะอันนี้ผมพูดจริง มันไม่ใช่ว่ามันนิ่มไปนะครับ ช่วงกระด้างก็มี มันเหมือนถุงลมเลยอ่ะ feel รถคันนี้เหมือนช่วงล่างถุงลมเลยอ่ะ ไม่ firm เลยอ่ะช่วงล่างอะไรครับเนี่ยบอกผมได้ไหม เจ้าของรถ ไม่นิ่งเลยอ่ะผมว่าช่วงล่างเดิม firm กว่านะ ยังไงเดี๋ยวหลังไมค์ข้อมูลให้ผมก็ได้ครับเจ้าของรถโทรหาผู้จัดการโอ๊ตก็ได้ ไม่เอาถนนเลยครับสันเสริญถนนรถฉลับวับแวบวับแวบ อ่ะเดี๋ยวผมลองออกตัวให้ดูสักทีแล้วกันนะครับ เจ้าของรถ ถ้าดูอยู่ บอกข้อมูลที่ผู้จัดการโอ๊ตให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมกลับไปดูให้ ว่ารถทำอะไรมาบ้าง นะครับช่วงล่าง เดี๋ยวผมออกตัวให้ดูใหม่นะครับ ไป โอ้โหดูแม่งขึ้นเลย ขึ้นไม่เกรงใจขนาดรถเลยอะ ไปไม่เกรงใจขนาดล้อเลยไม่เกรงใจขนาดรถเลย โอ้ยไหลไปได้เยอะยังเหลืออีกเกียร์ อึ๊บ นิ่มไปนิดนึงรถนิ่มไปหน่อย โอเคนะครับส่งงานนะครับกับ เจ้า Accord นะครับ จี แปด นะครับ AZC Turbo เรียบร้อยนะครับ รับรถได้เลยครับผม นะครับ ก็ Accord จี แปด Accord จี เก้า นะครับจริงๆผมเซ็ตเทอร์โบไปเยอะมากนะเป็นเป็นอู่แรกๆที่เซ็ตเทอร์โบไปแล้วก็ ผมเห็นหลายๆคันนะครับในรุ่น จี แปด จี เก้า ที่หลงทางนะครับ ไปโดนร้านเทอร์โบแพงๆปั่นเปลี่ยนเทอร์โบเทอร์โบในกลุ่มผมเห็นหลายคันมากแล้วก็ไม่จบสักคัน เสียเงินกันเป็นแสนๆ นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ทะเล แค่นี้พอแล้วครับ นะครับ นะครับลองดูยิ่ง จี เก้า เนี่ย โอ้โหแรงๆหลายคันมากที่ผมแอบทำไปนะครับลองดูครับ รถเวทใหญ่ก็ทำได้นะครับแล้วขับสนุกกว่าเดิมเยอะผมบอกเลยว่าขับสนุกกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับ ใครที่ใช้ จี แปด จี เก้า จึงเริ่มจากใส่กล่องก่อนก็ได้นะครับ รถ จี แปด เนี่ยเป็นรถที่กักแรงม้าไว้พอสมควรแม้กระทั่งเครื่อง สองพัน ก็ตาม นะครับแม้กระทั่งเครื่อง สองพัน ก็ตามเป็นรถที่ จูนกล่องแล้วแรงกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับ จี แปด เนี่ยผมบอกเลยกักแรงม้าไว้เยอะพอสมควร เริ่มจากการใส่กล่องก่อนก็ได้แล้วก็อนาคตค่อยมาเติมเทอร์โบก็ได้ครับ โอเคนะครับแค่นี้นะสวัสดีครับ